แจ่วส้ม ถือว่าอันนี้แม่นเฮามาแนะนำให้นักท่องท่ຽວເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ເວລາເຮົາອັນນັ້ນກິນແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຮູ້ຈັກຮັກສາ.
ຕ້ອງໄດ້ຮັກສາ.
ດີຫຼາຍອ້າຍ ດີຫຼາຍ.
ແລ້ວບໍ່ຢາກໃຫ້ຖິ້ມຊະຊາຍອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າ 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 ຂອບໃຈຫຼາຍໆອ້າຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາພົບກັນຄືເກົ່າເດີ ກັບລາຍການຫັດພາເບິ່ງ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິພາພີ່ນ້ອງເດີນທາງໄປພັກຜ່ອນກັບເອື້ອຍໆ ອ້າຍໆ ນ້ອງໆ ນີ້ແຫຼະ. ໄປ ເຮົາຊິໄປໃສລະນີ້? ແຊພະ ໄປແຊພະ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຊວນນ້ຳບໍ່?
ເອົາ ແຊພະແຮ່ງໃຫຍ່ກວ່າສວນນ້ຳແຕ່ວ່າ.
ສວນນ້ຳ
ຈັກຄົນເບິ່ງມັນໝົດບໍ່ ຄົນເຮົານີ້ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 10 ປາຍຄົນ <laughs> ໝົດເພິ່ນວ່າ 11 ຄົນ. ໄປຕິອາແມ່ ໂອ້ ໄປກໍຢູ່ນຳຍ່າ.
ກັນວ່າລົດໄປກໍເຢັນ.
ຂຶ້ນທາງພາຍ ຂຶ້ນທາງພາຍ.
ເນຍມັນກໍບໍ່ນັ່ງໜ້າ
ຕະຫຼາດ. ເອີ ຂ້ອຍນັ່ງໜ້ານະ.
ນັ່ງກໍບໍ່ຫາຕີນ.
ເອີ ເອົາລູກໄປນັ່ງໜ້າ ກ່ອນ ກ່ອນ ຂ້ອຍມີໝ່ອງນັ່ງ.
ເອົາ ມັນຊິໝົດບໍ່?
ແລ້ວຈະນັ່ງໜ້າ ເອົາລູກຈະນັ່ງນຳ.
ເອີ ແລ້ວຈັກໂອນໄປພຸ້ນ ໄປທາງໜ້າ.
ເອີ ນີ້ໆ ເອົາຜູ້ນ້ອຍໆມານັ່ງນີ້.
ມາ ມາ ໂອນມາ ຜູ້ໃດຊິນັ່ງ.
ມາ ມາ
ໂອ້ຍ
ໄປນັ່ງນຳພໍ່ລູກ ນັ່ງທາງໜ້າພຸ້ນ.
ມາແມ່
ໄດ້ ໄດ້
ເອົາ
ເອົາທາງນີ້ ເອົາທາງນີ້.
ມາ ມາ ມາ
ເອົາໄປໂລດ. ເອີ
ມາໂລດ.
ເອີ ລ້ຽງເອົາມາ
ເອີ ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງ
ນັ່ງນຳພໍ່.
ເອີ ນັ່ງນຳພໍ່ແຫຼະ ກັນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ນີ້ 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 ເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ມັກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມັກນະ.
ຕອນນີ້ກະມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ບອນກາເວຍາມາຫຼິ້ນ.
ມື້ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າມີແຕ່ທີມພວກຂ້ອຍມາເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຫັນລົດຈອດຢູ່ນີ້ຫຼາຍຄັນເຕີບພຸ້ນ. ຈັກ
ເພາະວ່າແມ່ຢາກຊິມາອາບນ້ຳ ສະຜົມ. ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳແຕ່ເຊົ້າ.
ລົດຫຼາຍໄດ໋ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຊິເປັນມື້ວັນເສົາວັນທິດແດ່. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີຕ່າງແຂວງບໍ່ ຫຼືວ່າມີຕັ້ງແຕ່ຢູ່ໃນອັນແຂວງອັດຕະປື ທີ່ມາທ່ອງທ່ຽວທາງແຊພະ. ໄປ ຄົນລະຖົງສອງຖົງ. ນ້ຳກ້ອນພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກ້ອນ ຫຼືນ້ຳກ້ອນ. <laughs> ມັນຕ້ອງໄດ້ມາສະຖານທີ່ນີ້ ຕ້ອງໄດ້ຖືອາຫານການກິນມາພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກເຖິງນັກທ່ອງທ່ຽວ ຜູ້ໃດຊິເດີນທາງມາທາງແຊພະ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິບໍ່ມີບ່ອນຮ້ານຄ້າໃຫ້ຊື້ໄດ໋. ເຮົາຢາກອັນໃດ ຫຼືວ່າເຮົາຊິກະກຽມອາຫານອີ່ສັງມາກິນ ກະຕ້ອງໄດ້ຫາມາເອງ. ອູ້ ງາມເນາະ. ຄົນຫຼາຍຢູ່ພຸ້ນກໍມີ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄົນຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ.
น้ำอ้อยน้ำอ้อย ผู้หญิงมาเอาวะผู้หญิง
เอาบ่ผู้หญิง
เฮ้ยเนาะ ฝนฝน วิวเนี่ยบ่ สุดยอดซ้ำนี่แหละพี่น้อง และก็บ่ได้มีแต่ทีมงานของพวกข่อยเด้อพี่น้องเบิ่งข้างหลังพุ่นคนความหลาย ว้าววิว นี่ ธรรมชาติล้วนๆ หาธรรมชาติสุดกว่านี้บ่มีแล้วพี่น้อง สุดๆละ <laughs> สุดตำนี่ละ ถือว่า อันนี้แม่นเฮามาแนะนำให้นักท่องเที่ยวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เวลาเฮาอันนั้นกินแล้วเฮาต้องได้ฮู้จักรักษา
เฮา ก็ต้องระเบียบรักษา
ดีหลายอ้ายดีหลาย
อย่าว่าอยากให้ทิมซาซ่าอีหยังหั่นน่ะ
เจ้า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 ขอบใจหลายๆอ้าย วังหนึงนี่ มีเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้ามาแนะนำเด้อพี่น้องนะเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นประจำอยู่แหล่งท่องเที่ยว เขตแชพะนี่แหละ เพิ่นแนะนำเนี่ยก็เป็นการดีหลายพี่น้องเนาะแนะนำทีมงาน ของข่อยเองนี่แหละมา ว่าเวลา เฮาเอาอีสังมาก็ตามแต่เนาะหลังจากเฮากินแล้วสิ่งเศษเหลือเป็นขี้เหงื่อขี้หยังเนี่ยเฮาต้องได้มีการเก็บเมียนให้ถูกวิธีตามเพิ่นแนะนำนะเพราะว่าอยู่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและก็มีชื่อเสียง อยู่ในอัตตปือเฮาแหละพี่น้องนะและก็ฝากเด้อพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ หากว่าเดินทาง มาทางแชพะเนาะก็ควรปฏิบัติ ตามระเบียบของ สถานที่ท่องเที่ยวนะพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิบ่มีเจ้าหน้าที่หรือมีเจ้าหน้าที่ก็ตามแต่เด้อพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องเป็นเจ้าการนำกัน
นี่โอ้ไปถึงนี่ลงมาบ่
ทีมงานข่อย บัดเวลาหลังจากสิเมื่อก็สิได้เก็บ สิ่งเศษเหลือเมื่อคือกันพี่น้องเนาะรักษานำกันฝากด้วยพี่น้องเนาะอันนี้แม่นหยังนี่
โอ้ยกลับบ้านก่อน
ขี้เหงื่อ
ผมเป็นขี้เหงื่อเด้อเด้อเบี้ยเด้อ
<laughs> สิ่งเศษเหลือเด้อพี่น้องเด้อ ขอการร่วมมือนำหมดทุกคนเด้อ
ได้อยู่
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ อยากให้เบิ่งเป็น แบบอย่างก็ได้เด้อพี่น้องนะ เพราะว่าเวลาเฮากินเหลือสิ่งเศษเหลือเฮาต้องได้เก็บเมียน ต้องได้เอาเมื่อนำ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ มาเบิ่งตัวจริงว่าพุ่นแหละทั้งหลังข่อยเนาะ มาเบิ่งตัวจริงพี่น้องนะว่า งดงามและก็บรรยากาศเป็นตามาบ่ นะก็คือสิเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละพี่น้องนะ ผู้ใดที่มัก พักผ่อนแบบธรรมชาติ เนาะมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงาม และก็ยิ่งใหญ่ได้พี่น้องเนาะ ตาดนี่กว้าง น้ำตกตาดแชพะเนี่ยบอกเลยว่ากว้างสุดๆเลย อากาศก็ค่อนข้างที่จะ เย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนพี่น้องนะ แต่ว่าการพักผ่อนนี่ก็คือหัวแหละ สถานที่นี่เพิ่นก็กำลัง เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มี บาง องค์การหรือว่าบาง บริษัทที่เพิ่นจะเข้ามาสัมปทานเนาะในอนาคตเฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี่บ่ทันได้มีอันร้านขายเครื่องหรือว่าขายสินค้าต่างๆบ่มีเด้อพี่น้องผู้ใดที่ สิเดินทางเข้ามาเนาะอย่าลืมถืออาหารการกินเนาะเครื่องดื่มหรือว่าอันใดก็ตามแต่ที่เฮาคิดว่าเฮาสิเอามากินมาดื่มเนาะสังสรรค์อิหยังก็แล้วแต่ ตัวเองต้องเอามาเนาะบ่มีขายได้ และก็อีกอันนึงพี่น้องเนาะอย่าลืม หลังจากที่เฮา มากินมาดื่มแล้ว คือกลับเมื่อนี่ เวลาเฮากลับเมื่อก็อย่าลืมถือเมื่อนำได้พี่น้อง <laughs> อย่าลืมถือเมื่อนำ นะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี่เพิ่นก็มีกฎมีระเบียบ มีป้ายห้ามคักแน่ และอีกอย่างหนึ่ง ข้อยเองก็เชื่อมั่นว่าคนลาวเฮา เนาะก็คงจะปฏิบัติ และก็จะรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาแหล่งท่องเที่ยวนำกันนี่แหละพี่น้องนะผู้ใดที่รักษาได้ก็ขอชมเชยแหละก็ขอให้สืบต่อเด้อพี่น้องผู้ใดที่ยังเฮ็ดบ่ทันได้ก็ขอให้ปรับเปลี่ยนนะก็ลองฝึกเบิ่งว่าเฮาสิเป็นนักท่องเที่ยวที่ มีคุณภาพบ่หรือเฮาสิเป็นนักท่องเที่ยว ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมไปนำเนาะก็ควรคิดเด้อตอนนี้ข่อยกำลัง สิเมื่อแล้วพี่น้อง <laughs> ขนเครื่องเมื่อแล้วเด้ หลายคนเพิ่นก็ ฮอดรถแล้วปัจจุบันนี่ กำลังสิเดินทางเมื่อ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สิ เดินทางกลับแล้ว
กลับคนเด้อกลับคนเด้อ
ทีมงานขณะว่าเดินทางกลับได้น้ำอ้อยเพิ่นยังบ่ปะนี่
อ้อยสด อ้อยสด
น้ำอ้อยสด เพิ่นเริ่มอยากທ່ຽງນຳແລ້ວເດ້. ຊິເດີນທາງກັບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງ ການພັກຜ່ອນມື້ນີ້ກະຊິລາພຽງສ່ຳນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ການບັນທຶກຂອງຂ້ອຍເນາະ ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ຜູ້ໃດທີ່ຄິດຢາກຈະພັກຜ່ອນກໍລອງມາເບິ່ງ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຕາດແຊພະເຊປອງໄລເນາະ ຍັງລໍທ່ານເຂົ້າມາສຳຜັດຢູ່ ແລະບອກເລີຍວ່າ ຖ້າທ່ານໃດທີ່ມາແລ້ວຈະປະທັບໃຈແບບດຽວກັບຂ້ອຍນີ້ແຫຼະເນາະ ແລະກໍຄອບຄົວ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຊິຈາກລາພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ. ເອົານ້ຳອ້ອຍກ່ອນ. ບາຍບາຍ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.